大家好，欢迎大家跟我学汉语。สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามารู้จักคำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้เรียกคนในครอบครัวกันดีกว่า เราชื่อจะเป็นเป็นคู่คู่กัน ไปเริ่มกันเลย เริ่มการคู่แรกค่ะ พ่อแม่ ภาษาจีนจะพูดว่าป้าป่า มาม่า อีกครั้งนะคะ ป้าป่า มาม่า คู่ที่สอง พี่ชาย น้องชาย ภาษาจีนจะพูดว่า 哥哥弟弟 อีกครั้งนะคะ 哥哥弟弟 และถ้าเป็นพี่สาว น้องสาว ภาษาจีนพูดอะไรนะ ภาษาจีนจะพูดว่า 姐姐妹妹 อีกครั้งนะคะ 姐姐妹妹 คู่ต่อมาค่ะ ปู่ย่า ภาษาจีนพูดว่า 爷爷奶奶 อีกครั้งนะคะ 爷爷奶奶 งั้นถ้าเป็นตา ยาย พูดอะไรนะ พูดว่า ไหว้กง ไหว้婆 อีกครั้งนะคะ ไหว้กง ไหว้婆 วันนี้นะคะก็ได้คำศัพท์กันไปเยอะเลย อย่าลืมนำคำศัพท์ไปหัดพูดกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย